ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี เอช เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ สุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งล้านนาผู้ได้รับสมญานามว่า พระอริยสงฆ์ผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม เล่าขานกันว่าหลวงปู่แหวนท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม มาด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นานับการ และต่างล่ำลือในความขลังวัตถุมงคลจากการปลุกเสกของท่าน ว่ามีพุทธคุณเป็นเลิศในเรื่องเมตตามหานิยม ค้าขายเจริญรุ่งเรือง การเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากภัยอันตราย ผ่านฤดูหนาวย่างสู่ฤดูร้อน เดือนเมษายนมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือเข้าสู่เทศกาลปีใหม่เมือง ทั้งบรรยากาศและทัศนียภาพต่างๆ ก็เหมาะแก่การท่องเที่ยวพักผ่อนเล่นน้ำสงกรานต์ สรงน้ำพระและรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ในช่วงเทศกาลวันหยุดสงกรานต์ ขอให้เที่ยวและสาดน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานและปลอดภัยทุกท่าน แต่ไหนๆขึ้นภาคเหนือทั้งทีน่าจะแวะไปกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามวัดอารามต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคล วัดเก่าแก่ทางภาคเหนือมีมากมายทีเดียวครับ เลยขอแนะนำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อดีตเป็นที่ประจำพรรษาของพระเกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพทั่วประเทศ ของจังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือ วัดดอยแม่ปัง เข้าไปกราบนมัสการรูปปั้นขี้ผึ้งหลวงปู่แหวนสุจิณโณ ขนาดเท่าคนจริง ซึ่งประดิษฐานอยู่ในห้องกระจก ภายในพิพิธภัณฑ์ บริขารของหลวงปู่ที่วัดดอยแม่ปัง จัดสร้างโดยสถาบันมาดามทูไซ ประเทศอังกฤษ อันนับเป็นการปั้นหุ่นพระสงฆ์ไทยเป็นครั้งแรกและองค์แรกของโลกทีเดียวครับ กล่าวถึงหลวงปู่แหวนสุจิณโณ สุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งล้านนาผู้ได้รับสมญานามว่าพระอริยสงฆ์ผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม และเป็นที่ยกย่องและเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศ นอกจากนี้วัตถุมงคลต่างๆของท่านก็ล้วนได้รับความนิยมสะสม และเป็นที่หวงแหนยิ่งนักด้วยความศรัทธาในผู้สร้างและพุทธคุณที่เป็นเลิศ ปรากฏเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นทอหนึ่งปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ อัตโนประวัติของหลวงปู่แหวนสุจิณโณท่านเป็นชาวจังหวัดเลย เกิดที่บ้านหนองบอน อำเภอเมืองเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบ เดิมชื่อยาน บิดามารดามีอาชีพทำนาและตีเหล็ก ด้วยจิตใจมุ่งมั่นที่จะอยู่ในสมณเพศตั้งแต่ยังเยาว์จากการปลูกฝังของผู้เป็นมารดา พออายุได้ สิบสาม ปีท่านจึงบัญชาเป็นสามเณรในฝ่ายมหานิกาย โดยมีพระอาจารย์คำมาเป็นพระอุปัชฌาย์และเปลี่ยนชื่อเป็นแหวน ตั้งใจปฏิบัติธรรมและเรียนรู้ตำราวิทยาการต่างๆ ด้วยความภาคเพียร และความที่ท่านเป็นสามเณรที่มีความสุขุมพูดน้อย ขยันเจริญสมาธิภาวนา ฉันอาหารเพียงมื้อเดียวไม่ฉันเนื้อสัตว์ ปฏิบัติตนสมกับการครองสมณเพศ ทำให้ผู้พบเห็นต่างให้เคารพ ศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาอาจารย์อ้วนผู้มีศักดิ์เป็นอาของสามเณรแหวน นำไปฝากเรียนธรรมะและวิชาการต่างๆที่สำนักสงฆ์วัดนาศัก อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ต่อด้วยสำนักสงฆ์วัดสร้างถ่อ อำเภอหัวสะพานจังหวัดอุบลราชธานี ณ วัดนี้เองพระอาจารย์สิงห์ ขัตยาคโม เจ้าสำนักได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ทั้งภาษาบาลีภาษาไทย และรู้แจ้งในธรรมะเพิ่มขึ้น ทั้งยังเริ่มเชี่ยวชาญในด้านแขนงต่างๆอีกด้วย เมื่ออายุครบบวชท่านจึงอุปสมบทที่วัดสร้างถ่อนอก ศึกษาพระธรรมวินัยและพระธรรมปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง พอราวอายุ สามสิบ ปี ท่านเริ่มออกธุดงค์ วัดไปตามต่างๆ สถานที่ เพื่อแสวงหาพระอาจารย์ที่จะประสิทธิ์ประสาทวิชา และสหายธรรมที่จะแลกเปลี่ยนความรู้และข้อคิดต่างๆ ทั้งฝ่ายมหานิกายและฝ่ายธรรมยุติกนิกาย ที่มีความสนิทสนมที่สุดคือหลวงปู่ตื้อ อาจนธัมโม ซึ่งเป็นผู้ชักนำให้หลวงปู่แหวนได้พบพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต เมื่อได้รับฟังธรรมจากพระอาจารย์มั่น ท่านก็บังเกิดความซาบซึ้งและรู้แจ้งถึงแห่งการแสวงหาธรรมอันแท้จริง ในที่สุดหลวงปู่แหวนจึงขอรับเป็นพระสงฆ์ในฝ่ายธรรมยุติกนิกายตั้งแต่นั้นมา หลวงปู่แหวนออกธุดงค์กรรมฐานหาความวิเวกตามป่าเขานาวไพรแถบภาคเหนือตลอดมาจนได้พบวัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ท่านจึงหยุดการธุดงค์วัดเพื่อจำพรรษาณวัดนี้และได้พัฒนาจนวัดดอยแม่ปังเจริญรุ่งเรือง และมีชื่อเสียง มาตราบจนปัจจุบัน หลวงปู่แหวนมรณภาพวัดดอยแม่ปังเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พศสองห้าสองแปด สิริอายุ เก้าสิบแปด ปี เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหลวงปู่แหวนสุจิณโณ สุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งล้านนา คุณผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ